สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตจะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี 2565 จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับโอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดีใครจะดีกับเราไม่ดีกับเราไม่ใช่เรื่องของเรา ลัคนาราศีมังกรในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับ ดาวที่โคจรเข้ามาถึงดวงชะตานะครับส่วนใหญ่ของมังกรแล้วเนี่ยก็จะเป็นดาวบาปเคราะห์ถูกไหมพอมันเป็นดาวบาปเคราะห์ที่โคจรเข้ามานะครับก็จะต้องนำพามาด้วยในเรื่องของความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาด้วยถึงจะประสบความสำเร็จในชะตาชีวิต การไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่ใช่ว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้เจ็บป่วยไม่สบายอย่างนั้นนะอันนั้นจะไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าจะต้องลุยงานหนักเต็มที่นะทำงานหนักเต็มที่ แล้วถึงจะได้รับผลสำเร็จนะครับต่างๆได้ด้วยตัวของชาวลัคนาราศีมังกรเองนะ ดูอย่างทางด้านของดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีมังกรอยู่แล้วนะครับโคจรมาทับลัคนาดวงชะตานะครับจึงทำให้เป็นเหตุให้ว่านะครับเป็นปีที่ใครทำงานหนักนะเต็มที่เต็มกำลังก็จะได้รับทรัพย์ด้วยไงนะรับทรัพย์หนักๆรับทรัพย์มากๆเหนื่อยมากๆแบบนี้ไงทรมานมากๆนะมีแต่มากๆทั้งนั้นเลย เข้ามาตลอดทั้งครึ่งปีหลังของปี 2565 ดังนั้นในเรื่องของภาวะงานเยอะนะไม่ได้พูดถึงว่าภาวะงานดีนะพูดถึงว่า ภาวะงานเยอะภาวะงานหนักแบบนี้นะครับเข้ามา ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเต็มที่แล้ว เงินทองความมั่งคั่งก็คงจะหนีไม่พ้นมือนะครับในปี 2565 นี้ ทีนี้ดาวอย่างดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกเนะเป็นดาวบาปเคราะห์นะที่โคจรเข้ามาถึงตัวแล้วก็จะทำให้ว่านะ ชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะครับเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะอย่างตั้งแต่ครึ่งแรกของปีเนี่ยนะครับพอเข้ามาครึ่งหลังของปีก็ยังมีในเรื่องของการเจ็บป่วยนะหลายๆอย่างนะครับเกิดขึ้นอยู่เสมอๆทีนี้นะครับพอเข้ามาสู่ในส่วนของครึ่งปีหลังนะ อาการต่างๆอาการเจ็บป่วยต่างๆแล้วนะรับรองได้ว่ามันดีขึ้นนะมันจะดีขึ้น แต่ภาวะในเรื่องของการที่จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมที่จะลุยงานเนี่ยนะครับก็จะต้องเตรียมให้พร้อมอยู่เสมอนะเพราะว่า เราเองนะครับ ดาวเสาร์เข้ามาแล้วนะดาวของการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับดาวของความรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับมายืนทับลัคนาดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นใครที่เหนื่อยอยู่นะ ต้องบอกตัวเองว่าความเหนื่อยครั้งนี้มันเป็นความเหนื่อยที่นำมาพร้อมกับเงินทองความมั่งคั่งและจะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีตลอดทั้งปี 2565 นี้ครับ มาดูอย่างดาวมฤตยูกันบ้าง มฤตยูนี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกนะครับ ที่เมื่อโคจรมาถึงดวงชะตาผู้ใดนะครับ นะถ้าเราไม่ดีอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะช่วยปกคลุมนะปกปิด ในเรื่องของความไม่ดีของเราความเหนื่อยของเราให้มันลดน้อยถอยลงไปนะครับ ดังนั้นพอดาวมฤตยูทำการเคลื่อนย้ายประมาณวันที่7กรกฎาคมนะครับเข้ามาอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะ พอเข้ามาอยู่ในเรือนนี้เนี่ยก็ต้องแบ่งออกเป็น2ประเภทแล้วนะว่าใครมีดาวรับที่ดีๆนะหรือว่ามีดาวที่ทำองศามาถึงตัวที่ดีๆเนี่ยก็จะทำให้ในช่วงของ ครึ่งปีหลัง จะทำงานสบายขึ้นนะ จะทำงานเบาขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเรื่องดีๆแล้วนะครับจากสิ่งนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับดาวที่โคจรมาในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าชาวลัคนาราศีมังกรอยากที่จะเริ่มต้นนะ อะไรใหม่ๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเริ่มได้นะแต่มันจะไม่ใช่ดาวสุดเนี่ยว่าต้องเริ่มเลยต้องอะไรเลยนะมันคือเขาเรียกว่าเริ่มได้ นะมันก็จึงต้องไปอาศัยดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับที่มาส่งกำลังทั้งถึงตัวมังกรเองถึงตัวดาวมฤตยูเองนะครับเข้ามาด้วยนะนั่นแสดงว่า ชาวลัคนาราศีมังกรถ้าใครคิดที่จะเริ่มงานอะไร แล้วมั่นใจตัวเองเหลือเกินว่าทำสำเร็จนะครับ อันนี้อาจจะไม่พอแหละนะไอความมั่นใจที่จะทำสำเร็จนั้นมันมาจากความพยายาม ความเหนื่อยความหนักเต็มที่อันนี้โอเคแหละมันมีเต็มร้อยอยู่แล้วนะมันอยู่ในสายเลือดนะครับแต่ถ้าจะเริ่มทำอะไรแล้ว มัน จะต้องศึกษาความรู้ให้ดีนะครับมันมีดาวของที่ปรึกษาเข้ามาเนี่ยนะดาวของดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับที่โยกหน้าอยู่ในภพสหัชชะนะครับดังนั้นลัคนาราศีมังกรถ้าคิดที่จะเริ่มอะไรโอกาสที่ดีครึ่งปีหลังเปิดแต่ต้องเปิดในลักษณะว่าเราต้องเดินเข้าไปหาความรู้นะเดินเข้าไปหาความรู้เดินเข้าไปปรึกษาผู้รู้ในเรื่องต่างๆก่อนที่จะลงมือกระทำ ดาว ของการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้มาชั่วครู่ชั่วยามนะครับยังจะอยู่กันไปกับเรายาวๆนะ ยาวๆนะครับถ้าอย่างพูดถึงอย่างดาวมฤตยูเนี่ยนะถึงแม้ว่าปลายปีท่านจะออกไปนะครับนั่นแสดงว่าปี65นี้เป็นปีที่เราถ้าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรเราศึกษาข้อมูลความรู้ให้เอาไว้ก่อนนะเริ่มเบาๆไปก่อนแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวค่อย กลับมาลุยเต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นเป็นปีของการศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมที่จะมาเสริมทัพนะเสริมเงินเสริมทองอะไรต่างๆของดวงชะตาของเรานะได้เป็นอย่างดีนะครับที่ดาวในลักษณะแบบนี้นะเราเต็มที่กับการงานมาตลอดทั้งปีนะถูกไหมนะก็จะเป็นช่วงนะจะเป็นช่วงที่ เหมือนลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปพบแพทย์ไปตรวจร่างกายไปรักษาตัวแบบนี้นะดังนั้นให้ใครที่ เป็นอะไรอยู่นะเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับก็เข้าไปพบแพทย์นะจะได้เจอแพทย์ดีพบหมอดีนะมาบำรุงร่างกายเรานะได้ยาดีมาบำรุงร่างกายจะทำให้เรานะครับใช้ร่างกายเรานะครับในการสู้งานนะต่อไปนะได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ดาวมฤตยูนี่นะครับยังคงเป็นดาวนะบาปเคราะห์อีกเช่นเดียวกันนะครับเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะนั่นแสดงว่าถ้าเราเหมือนทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะทุกๆคนเลยนะทั้งที่เป็นหัวหน้างานทั้งที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆนะ เราควรดูแลบริวารของเราให้ดีๆด้วยนะเพราะบางทีบริวารมีอะไรอยู่ในใจนะครับไม่พูดไม่บอกไม่อะไรอย่างนี้นะมฤตยูเข้ามานะบางทีอยากจะไปไปเลยนะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครเหมือนแบบว่าไม่มี เหมือนไม่มีบริวารเนี่ยนะอยู่ดีก็จะได้รับบริวารนะครับเกิดขึ้นมานะครับมันจะพลิกด้านนะในลักษณะแบบนี้นะบริวารรวมถึงบุตรนะ ลูกหลาน นะครับด้วยนะครับอย่างบางคน เขาเรียกอะไร มีอยู่คู่ใช้ชีวิตมาตั้งนานนะไม่มีบุตรสักทีดาวมฤตยูเข้ามาแบบนี้นะในกรณีที่ว่าที่ผ่านมาทำไม่ติดนะไม่มีบุตรสักที มฤตยูเข้ามาในแบบนี้ก็จะเป็นตัวพลิกเกมนะที่ดีได้นะครับทำให้เรานะได้บุตรนะบางคนคลอดบุตรอย่างนี้นะครับในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูนั้นโคจรเข้ามาถึงดวงชะตานั่นเองนะครับแต่ก็อย่าลืมนะว่าอย่าเพิ่งดีใจไปว่าดาวมฤตยูมาให้คุณเต็มที่แบบนี้เลยเหรอไม่ใช่นะเขาจะมาให้โทษด้วยนะครับจะเอาโทษกลับเข้ามาด้วยก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะของตัวเองและสุขภาพของ บุตรบริวารถ้าใครคิดอยากจะมีนะ มันก็จะถือว่าเป็นตัวทำให้ หลายๆอย่างนะครับราบรื่นนะครับไปได้ด้วยดีนั่นเองนะพระราหูเนี่ยนะครับยังคงทำหน้าที่ในเรื่องของความปั่นป่วน ความวุ่นวายนะครับ เมื่อโคจรเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ยังคงมีในเรื่องของเราจะต้องเข้าไปจัดการนะบางทีเสียทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถนะเสียทรัพย์ให้ดูแลคนในครอบครัวแบบนี้นะครับแต่ถามว่าเงินมันก็ได้กลับมาไงนะเงินที่มันใช้จ่ายไปมันไม่ได้ใช้จ่ายในไปในทางที่เสียหายหายนะครับเรียกว่าใช้จ่ายไปแล้วเพิ่มความมั่นคงที่ดีให้กับชะตาชีวิตนะครับดังนั้นปี 2565 ยังถือนะครับยังจัดได้ว่าเป็น มีดาว ที่ดีๆนะครับเข้ามานะเขาเรียกว่าพลิกความเหนื่อยยากให้กลับมาเป็นความมั่นคงพลิกความเหนื่อยยากให้กลับมาเป็นความร่ำรวยนะครับ ได้อยู่นะครับดังนั้นถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกร อย่างกลุ่ม ดาวพวกแพทย์อย่างเงี้ยนะดาว อาหารส่งออกต่างๆนะก็จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับกลุ่มของงานต่างประเทศแบบนี้นะครับก็ถือว่าจะมีเข้ามาส่งผลดีให้กับ เรือนชะตานะของชาวลัคนาราศีมังกร หลายๆคนนะหลายๆท่านเลยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวมังกรนะครับกลุ่มงานเกี่ยวกับ อย่างพวกนักโหราศาสตร์เนี่ย ก็ถือว่าดีนะพวกอาชีพที่ทำวัตถุมงคลอย่างเงี้ยฮะก็ยังถือว่าดีอยู่นะก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้อง มีเข้ามาในชะตาชีวิตนั่นแสดงว่าอะไรถ้าใครเกิดในลัคนาราศีมังกรแล้วก็ไปไหว้พระทำบุญนะขอพรนะบางทีหาของดีติดตัวเงี้ยนะครับก็จะได้ของดีๆนะมาติดตัวแล้วเสริมดวงหนุนดวงหนุนชะตาให้กับร้ายต่างๆนะครับกลายเป็นดีได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเป็นภาวะที่จะต้องต่อสู้แข่งขันอยู่นะตลอดทั้งปีนะครับเพราะดาวที่โคจรเข้ามาเป็นดาวเหนื่อยๆทั้งนั้นนะฮะแต่ต่อสู้แข่งขันแล้วเราสำเร็จไหมล่ะเราชนะไหมล่ะนะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีที่จะได้รับผลสำเร็จและได้รับชัยชนะนะครับดังนั้นใครที่เกิดลัคนาราศีมังกรถ้า ตั้งตัวเคยตั้งตัวไม่ได้ปีนี้นะก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะก็จะมีเกณฑ์ที่จะ หนี้เบาบางลงลดน้อยลงไปนะครับก็ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตแต่บังเอิญว่า ชีวิตเส้นทางปี 2565 ถ้าใครเดินบนดอกกุหลาบเนี่ยนะ รับรองได้ว่า จะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับมันเหมือนแบบดอกกุหลาบมันคงเยอะย่ำอยู่กับที่นะแต่ถ้าเส้นทางทางเดินของเราเนี่ยเป็นขวากหนามหน่อยนะ เราก็เดินลุยไปเถอะนะครับ รับรองว่าเส้นทางนั้นมันไม่ไกลนะชัยชนะไม่ไกลทองคำตั้งอยู่ตรงหน้านะครับให้ชาวมังกรนั้นไขว่คว้าและจะไขว่คว้าสำเร็จนะตลอดทั้งปี 2565 นี้เลยครับ ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี 2565 ครับผม